เพราะผมชีวิตนี้ผมพร้อมแล้วที่จะเจอกับอะไรอีกก็ได้ ผมได้ชีวิต ใหม่กลับมา พวกเราเนี่ย ไม่มีสิทธิ์ ที่จะส่งมอบมรดกของความขัดแย้งเนี่ย ต่อไปยังลูกหลาน
สวัสดีแฟนรายการที่รักทุกท่านครับ นี่คือรายการภาพเก่าเล่าตำนานตอนที่ ยี่สิบสาม ซึ่งต่อเนื่องมาจากตอนที่ ยี่สิบสอง แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ร้อยตรีชัชวาลย์ ขำเกษม เหยียบกับระเบิด ขาซ้ายใต้เข่าแหลกด้วยแรงระเบิด ตาซ้ายหลุดออกมา นิ้วโป้งขวาห้อยร่องแร่ง ใบหน้าเละ ด้วยแรงระเบิด เสียเลือดอย่างรุนแรง เกิดอาการแน่นหน้าอก เฮลิคอปเตอร์กองทัพบก นำผู้หมวดหนุ่มส่งโรงพยาบาลพุทธชินราชที่จังหวัดพิษณุโลก ทีมแพทย์ ฝีมือขั้นเทพ ช่วยชีวิตผู้หมวดหนุ่มได้อย่างหวุดหวิด ผู้หมวดหนุ่ม ถูกตัดขาใต้เข่าครั้งที่หนึ่ง ตามืดบอดสนิท ต่อมา ท่านถูกนำส่งโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าที่กรุงเทพ ทีมแพทย์ ตัดขาครั้งที่สองเหนือเข่า นอนพักฟื้นได้ราวสี่เดือน ตาข้างเดียวที่ยังเหลืออยู่ มองไม่เห็น พระมหากรุณาธิคุณ ส่งทหารผ่านศึกพิการไปรักษาต่อที่สหรัฐอเมริกา เกิดอะไรขึ้น
ผมไปช่วยทหารคนหนึ่งจากเขายอดเขาค้อที่ปะทะตั้งแต่เช้ามืดเขาถูกส่งไปผ่าตัดเนื่องจากถูกยิง นะครับที่โรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พอผมไปเนี่ยผมก็ถูกส่งไปที่ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ปรากฏว่าห้องผ่าตัดเนี่ยใช้ผ่าตัดน้องพลทหารคนนี้อยู่ ก็เลยต้องส่งผมไปที่โรงพยาบาลพุทธชินราชผมไม่หมดสติเลยนะครับตอนนั้นผมได้ยินคำเดียวว่าโกนหัวไหมหมอบอกว่าโกนหัวเลย นะครับนั่นคือสิ่งที่ผมได้ยินแค่นั้นเองนะครับแล้วก็สลบ ฟื้นขึ้นมาอีกทีหนึ่งก็คือว่า เริ่มก็มีการตัดขาผมออกไปแล้วใต้หัวเข่าลงไปสักประมาณเกือบคืบตัดขาผมออกในช่วงช่วงล่างออกไป แล้วก็มีการรักษาริมฝีปากให้ แต่ในส่วนที่ตาเนี่ย ไม่ได้ทำอะไร จะต้องมีการผ่าตัดใหญ่ เพราะว่าตอนนั้นผมตาบอดสองข้างแล้วก็วันรุ่งขึ้นก็กองทัพอากาศก็จัดเครื่องบิน ซี สี่สิบเจ็ด ดาโกต้าเนี่ย เอาผมมาส่งที่กรุงเทพเข้าโรงโรงพยาบาลพระมงกุฎพอมาถึงพระมงกุฎแล้วเนี่ยพี่ชายผมมากระซิบข้างหูบอกเขาจะตัดขาแอดอีกครั้งนะ ผมก็บอกถ้างั้นก็ตัดก็ต้องคือต้องตัดเพราะว่าผมถือว่ามันมันถึงที่สุดของมันแล้วนะครับแล้วผมคิดว่าผมผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องยอมรับได้ ผมก็ถูกเข้าผ่าตัดเป็นครั้งที่สองในการตัดขานะครับก็ตัดมาเหนือเข่าตอนนี้ผมไม่มีหัวเข่า เจ็บไปเนี่ยนะครับทางโรงพยาบาลเขาจะแจ้งไปทางมูลนิธิสายใยไทยเป็นเรื่องปกติเป็นรูทีนหรือ process ปกติ ซึ่งจะใช้เวลาไม่เกินห้าวันนะครับก็จะมีเจ้าที่จากมูลนิธิมาเยี่ยม แล้วก็ตรวจสอบประวัติเพื่อเตรียมให้การช่วยเหลือในเบื้องต้นต้องยอมรับว่าทหารโดยเฉพาะพลทหารเนี่ยนะครับหรืออาสาสมัครทหารพรานเนี่ยมูลนิธิสายไทยจะเป็นส่วนแรกที่เข้าไปดูแลนะครับแล้วก็ถ้าจะชุบความรู้สึกดีๆหรือทำให้ฟื้นจิตใจให้เขาเกิดความรู้สึก ดีขึ้นได้นะครับอันนี้ผมผมคิดว่าสำคัญมากแล้วก็มีบทบาทสูงมากจริงๆในการที่จะรักษาในเรื่องของ ภาวะทางจิตของพวกเขาต้องยอมรับนะครับภาวะทางจิตของคนที่บาดเจ็บโดยเฉพาะบาดเจ็บหนักๆนั้น ค่อนข้างรุนแรงนะครับที่เกิดขึ้นกับตัวเขาเองที่เขา suffer อยู่แล้วหรือทนทุกข์ทรมานจากอาการของเขาอยู่แล้วเนี่ย นะครับ สิ่งที่ผมจะเบื่อหน่ายมากที่สุดก็เวลาคนมาเยี่ยมบางครั้งอยากจะใช้ชีวิตเงียบๆกับสภาพร่างกายที่ผมเหลืออยู่ หลายๆครั้งที่ผมจะนอนอยู่ในโรงพยาบาลในห้องของผมแล้วก็หลับอยู่เฉยๆนอนแต่จะไม่พูดกับใครทำเหมือนว่าหลับ วันหนึ่งก็มี หมอเข้ามาแล้วก็มีผู้แทนจากมูลนิธิสายไทยมาด้วยกันหมอก็พูดบอกคนนี้ ตาบอดข้างที่เหลืออยู่เนี่ยบอดแน่นอนรักษาไม่หาย ทางสายไทยบอกไม่ไม่มีโอกาสแล้วทางพระมงกุฎรักษาไม่ได้เลยหรือ ก็ได้ยินโต้ตอบกันว่ารักษาไม่ได้ ก็จบไป ก็ทั้งสองท่านก็ออกไปผมก็ ตอนนั้นผมรับสภาพชีวิตผมแล้วว่า ผมจะต้องเป็นคนตาบอดสองข้างแล้วขาขาด ตอนนั้นทำใจได้แล้วทำใจได้แล้วแน่นอน จนทั้งอยู่มา สักระยะหนึ่งผมผมไม่รู้เท่าไหร่เพราะผมนับไม่ได้นับจำวันเพราะตาบอด ก็มีการกลับเข้ามาใหม่ ทางมูลนิธิเนี่ยเจ้าที่ทางมูลนิธิเนี่ยกับคุณหมอเนี่ยบอกว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับแล้วก็สมเด็จพระราชินีในรัชกาลที่เก้าเนี่ย มีพระประสงค์ที่จะส่งผมไปรักษาที่สหรัฐอเมริกา คุณหมอก็บอกว่าอาจจะไม่หาย ผู้แทนของมูลนิธิบอกพูดออกมาว่า ถึงไม่หาย พระองค์ท่านก็จะส่งไป สมเด็จพระราชินีก็มอบหมายให้ท่านพิจิตรกุลวณิชพาผมไปเพราะว่าตอนนั้นผมช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยไม่มีขาปลอมแล้วก็มองอะไรไม่เห็นก็ไปกันสองคนขออนุญาตเรียกพี่เสือแล้วกันนะครับพี่เสือเนี่ยเป็นผู้ที่ดูแลผมอย่างติดตั้งว่าใกล้ชิดเลยติดตัวกันเลยก็ได้นะครับเพราะว่าผมทำอะไรไม่ได้เลยด้วยตัวเองณเวลานั้น พี่เสือทำให้ผม ทุกอย่าง ผมอยากจะกล่าวถึงพี่เสืออีกสักนิดนะครับตอนช่วงที่ผมตาบอดและยังมองอะไรไม่เห็นเนี่ย แน่นอนครับมันมีเสื้อผ้ามีชุดชั้นในมีถุงเท้า ต้องออกไปโรงพยาบาลเกือบทุกวัน ก็หอบหิ้วกันไปพี่เสือก็หอบหิ้วคนพิการคนหนึ่งไปตลอดวันทุกวัน พี่เสือจะเอาชุดชั้นในผมถุงเท้าผมซักให้ทุกครั้งทุกวัน แล้วก็ผึ่งแล้วก็แข้งก็เก็บกลับมา จนกระทั่งผมจะต้องบอกพี่เสือว่าผมขอเถอะครับพี่เสือแล้วผมก็ต้องเอาไปซ่อนชุดชั้นในกับถุงเท้าไปซ่อนไว้ใต้หมอนเพราะท่านจะได้ไม่เอาของผมไปได้แล้วผมก็ไปซักของผมเองอะไรอย่างเงี้ยครับ พี่เสือ ทุ่มเทอะไรให้กับผมมากมายมากมายเหลือเกินจริงๆครับ ผมถูกส่งไปอยู่ที่บอสตันโรงพยาบาลที่ผมเข้าชื่อ Massachusetts Eyes and Ears Infirmary เป็นโรงพยาบาลเกี่ยวเรื่องทางนี้โดยเฉพาะหมอที่ดูแลผมเนี่ยคือ ด็อกเตอร์ชาลส์สเกปเปน ก็ไปรักษาอยู่ทั้งตั้งแต่ตรวจก่อนผ่าตัดผ่าตัดแล้วแล้วก็ ดูแลหลังผ่าตัดก็ประมาณเกือบสามเดือนนะครับอยู่ที่นั่น ก็ก็พาผ่าผ่าตัดเสร็จก็นอนนอนทุกวันไม่ข้ามขยับตัวไปทำอะไรเลยนอนแล้วก็จะมีผ้ากอซปิดตาแล้วทุกวันก็จะมีพยาบาลเปิดตาขึ้นมาแล้วก็หยอดตาแล้วก็ปิด ทำอย่างเงี้ยทุกวัน ซึ่งซึ่งสิ่งที่ผมก็คือผมไม่เคยเห็นอะไรเลยมองอะไรไม่เห็นเลยจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่ง พอพยาบาลเปิดตา ผมเห็นมือมือพยาบาล แล้วก็เห็น หยดน้ำ จางมากหยดใส่ลูกตาผมนั่นคือยาหยดตาซึ่งมันระยะคงระยะใกล้ๆอะนะฮะผมเห็นเป็นมือแล้วก็หยดตา วันนั้นผม ผมดีใจที่สุดเลยเพราะผมรู้แล้วว่าผมไม่บอดแล้วส่วนจะเห็นมากน้อยแค่ไหนอีกเรื่องหนึ่ง พอกลับมาได้สองวันนะครับท่านก็ได้รับแจ้งจากทาง ทางสำนักพระราชวังว่า มีรับสั่งให้เข้าเฝ้า ผมก็ไปพระที่นั่งวิมานเมฆตอนนั้นไปไปเฝ้านี่คือตอนเป็นเวลา กลางคืนแล้ว พอเข้าไปถึงก็เห็นพระสองพระองค์กำลังทรงงานอยู่นะครับในหลวงประทับยืนสมเด็จพระราชินีก็ประทับนั่ง พอผมเข้าไปถึงผมก็ไม่มีขาผมก็จะ ก้มลงแล้วก็กราบอยู่ห่างๆสมเด็จพระราชินีก็ เสด็จเข้ามาเข้ามาใกล้ผมแล้วก็ซักถามว่าผมเป็นยังไงบ้างอาการเป็นยังไงก็โดยโดยทั่วไป สมเด็จพระราชินีก็ถามผมว่า ชัชวาล อยากได้อะไรไหมผมก็บอกว่า ผมอยากกราบพระบาทในหลวง สมเด็จพระราชินีก็ทูลนะครับทูล ในหลวงบอกว่า ในหลวงไหมคะชัชวาลเขาอยาก กราบพระบาท ผมผมก็ กระเถิบตัวเองเข้าไปนะครับจากที่นั่งราบอยู่พื้นกระเถิบเข้าไป พระองค์ท่านผมผมเห็นผมกระเถิบท่านก็รีบเดินเข้ามานะครับเดินเข้ามาแล้วก็หยุดหยุดตรงหน้าอย่างนี้เลยนะครับแล้วผมก็ แทบพระบาทท่านอยู่แล้ว ก็กราบลงไปที่ พระบาทท่านนะครับที่ที่รองเท้าท่าน ที่ผมขนลุกไปทั้งตัววันนั้นก็คือ พระองค์ท่าน ย่อพระวรกายลงมา แล้วก็เอามือเนี่ย โอบหลังผมนะครับแล้วก็บอกว่า ตรัสว่า ต่อไปนี้ไม่มี เจ็บไข้อะไรอีกแล้วนะ ไม่มีความทุกข์อะไรอีกแล้วนะ นั่นคือสิ่งที่ผม อยากได้มากที่สุดในชีวิตก็คือ การได้กราบพระบาท ของทั้งสองพระองค์ ชีวิตนี้ผมได้อะไรจาก สถาบันพระมหากษัตริย์โดยเฉพาะทั้งสองพระองค์อะไรบ้างนะครับ ผมได้ชีวิต ใหม่กลับมา เพราะว่าถ้าไม่ได้พระเมตตา จากสองพระองค์ตรงนั้นแล้วเนี่ย ผมคงก็คือคนแค่ คนพิการขาขาดตาบอด ก็คงจะได้เป็นได้แค่นั้นนะครับ ถึงแม้จะเคยออกรบอะไรมา มันก็แค่นั้นจริงๆนะครับ แต่วันนั้นผมได้ชีวิตใหม่กลับมา มันมันไม่ใช่ของผมคนเดียว <laughs> คุณพ่อคุณแม่ พี่ชายน้องสาว ทุกคนได้รับหมด นะครับจากตรงนั้นนะครับ ก็ เป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ หาที่สุดไม่ได้จริงครับ ผมว่าการดูแลของกองทัพเนี่ยนะครับ ผมผมถือว่าเป็นการดูแลที่ดีนะครับไม่ใช่เฉพาะผมนะครับหมายถึงว่ากำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่จากการรบเนี่ยนะครับได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมพอผมหายดีแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมทำก็คือเหมือนกับหลายๆคนที่บาดเจ็บจากการรบ ก็คือขอกลับเข้ารับราชการต่อเขาก็จะไปบรรจุอยู่ในตำแหน่งหรือหน้าที่งานที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่ใช้สภาพร่างกายตรากตรำหรือที่เกี่ยวข้องกับการหน่วยหน่วยกำลังรบแน่นอนครับก็จะไปอยู่ในส่วนของกรมฝ่ายเสนาธิการบ้างอะไรบ้าง ผมตัดสินใจเลือกไปบรรจุในเป็นผู้ช่วยหัวหน้ากองกำลังพลกองทัพภาคที่สาม ที่ผมเลือกที่จะทำกำลังพลเนี่ย เพราะตอนที่ผมบาดเจ็บแล้วก็รักษาตัวหายแล้วผมก็ยังกลับไปทัพสามไปทำงานในด้านกิจการพลเรือน สิ่งที่ผมได้รับรู้ตอนนั้นก็คือว่า กำลังพลที่บาดเจ็บเนี่ยการดูแลคนที่มีสภาพเหมือนผมเนี่ย คนที่เข้าใจเขาเนี่ย อาจจะ ไม่เหมือนกับคนพิการมองคนพิการด้วยกัน ก็บรรจุอยู่ที่นั่นทำงานอยู่นั่นประมาณสองปีผมก็มาทำมาทำด้านสารบัญทบ พอทำมาได้ถึงประมาณเก้าปี ผู้บัญชาก็ชวนผมไปอยู่ที่กรมเสมียนตรา ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ผมก็จะทำงานด้านกำลังพลของกองทัพมาตั้งแต่ปี สามสิบเก้า มาเลยนะครับจนกระทั่งก่อนเกษียณปีหนึ่ง ใช้เวลาอยู่ในกรมเสมียนตรา สิบเจ็ด ปีครับ สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกได้ก็คือว่า ประวัติศาสตร์เราเปลี่ยนไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นสหายเพชร สหายแสงสหายณรงค์ที่เคยเอากำลังไปต่อสู้กับผมที่ฐานกรุงเทพเนี่ย เราไม่สามารถเปลี่ยนประวัติศาสตร์ได้เราเคยพยายามที่จะฆ่ากัน ที่เขาค้อเนี่ย เรารบกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เริ่มมีการสูญเสียที่มีการจารึกชื่ออยู่ในอนุสาวรีย์ที่เขาค้อ จนถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ก็จะมีจารึกจำนวนมากน้อยต่างกัน เราสูญเสียไปทั้งสิ้นที่ตายทั้งทหาร ตำรวจ ประชาชนพลเรือนอะไรก็ตาม หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนผมไม่เคยลืมตัวเลขนี้เลย ต้องต้องชื่นชมท่านหนึ่งก็คือ พลโทบรรยงศิระสุนทรท่านมีการติดต่อกับพวกอดีตผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เนี่ยนะครับ ที่ทำการรบอยู่กับเราต่อสู้อยู่กับเราณเวลานั้นเนี่ยกลับมาเป็นมิตรมาเจอกันมาพบปะกันมันก็เลยกลายเป็นประเพณีที่มีเสน่ห์ก็คือทุกวันที่คืนวันที่สิบเก้า ของเดือนกุมภาพันธ์ในทุกปีก็จะมาเจอในงานเลี้ยงวันนั้นน่ะแล้วเราก็จะพูดคุยกันอย่างสนุกสนานเล่ากันเรื่องในอดีตคุยกัน เรากอดกันได้เราคุยกันอย่างสนุกสนาน ผมว่า ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในอดีต มันทำให้เกิดการสูญเสียอย่างมากมาย มันไม่ควรจะเกิดขึ้น พอนโยบาย หกสิบหกทับสองห้าสองสาม ออกมาทำให้ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เนี่ยกลับมามอบตัว นักศึกษาที่มีความเข้าใจหรือมีความเห็นต่างก็มีโอกาสที่จะกลับมาเข้ามาร่ำเรียนต่อมาใช้ชีวิตปกติถึงแม้จะมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรแต่ก็ไม่เกิดนำไปสู่การใช้กำลังต่อกันในการที่จะห้ามหันเอาชีวิตกัน ผมคิดว่าอันนั้นคือเป็นจุดที่ทำให้สถานการณ์ในการสู้รบเปลี่ยนแปลงไป ความเห็นต่างไม่ใช่เป็นเรื่องผิดปกตินะครับเป็นเรื่องปกติที่จะมีความเห็นต่าง แต่การที่ความเห็นต่างแล้วจับอาวุธเข้าห้ามหันกันตรงนั้นต่างหากครับอันนั้นผมถือสำหรับผมแล้วผมถือว่ามันไม่ควรจะเกิด อะไรที่เกิดขึ้นในยุคช่วงเวลาของเราไม่ว่าจะ สมัยช่วง สี่สิบ ปีที่ผมออกรบหรือเหตุการณ์ที่ผ่านมาอะไรก็ตามที่เป็นความขัดแย้ง มันเป็นประวัติศาสตร์มันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว แต่เราหยุดมันได้ เราหยุดมันได้ แล้วผมเชื่อว่าเราผมไม่มีสิทธิ์เลย ที่จะส่งมอบความรู้สึกขัดแย้งเหล่านี้ที่เป็นปฏิปักษ์ต่อกันเนี่ยไปให้ลูกชายผม หรือส่งต่อไปให้หลานของผมอีก ว่าเฮ้ยต้องเป็นปฏิปักษ์ต่อกัน มันไม่ใช่ มันจบแล้ว ไม่มีอะไรดีไปกว่าการให้อภัยกัน ให้มีโอกาสคนได้มีโอกาสได้พูดคุยกันอย่างสันติ ผมผมเชื่อของผมอย่างนั้นนะครับ
รายการภาพเก่าเล่าตำนานโดยปู่แป๊ะ ขอยกย่องพลเรือนตำรวจทหารทุกท่านที่สละชีพ บ้างก็ต้องพิการไปตลอดชีวิต ท่านเหล่านั้นได้ทำหน้าที่ของท่านอย่างมีเกียรติ มีศักดิ์ศรี สง่างาม ลูกหลานไทยขอยกย่องสรรเสริญตลอดไป ขอบคุณ สวัสดีครับ